มึงจะบอกว่าไปสวรรค์กับพระเจ้าง่ายกว่าใช่ไหม ใช่ กูก็รู้ว่าง่าย กูก็ไปได้ สวรรค์นี่เบสิกสำหรับกูเลย ไปง่ายมาก ง่ายๆ ใครก็ไปได้ ในเมื่อกูรู้วิธีในการไปสวรรค์อยู่แล้ว ทำไมกูต้องเชื่อพระเจ้า ในเมื่อกูก็ไปได้ เชื่อพระพุทธเจ้าก็ไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่มีแต่มึงที่ไปได้ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ มึงเชื่อพระเจ้าอะ แน่ใจนะ คิดดีๆ นะมึง กูจะบอกให้ มึงอย่าโดนเขาหลอกล่ะ อย่างโง่ หัดฉลาดบ้าง กูไม่คิดจะไปแล้วสวรรค์น่ะ เบสิก พื้นฐาน กูไปเกินกว่านั้นจ้ะ กูไปเหนือกว่าที่มึงไม่รู้เยอะ สวรรค์น่ะ เบสิก กูบอกเลย ยังไงมึงก็กลับมาเกิดมาตายไม่รอดจ้ะ กูไปเหนือกว่านั้นเยอะ กูแอดวานซ์
เชื่อพระเจ้าแล้วจะไปสวรรค์ได้จริงหรือเปล่า หรือว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า เช่น เชื่อพุทธเจ้า หรือว่าเชื่อคำสอนศาสนาอื่นเนี่ย จะไปได้สวรรค์ได้เหมือนกันหรือเปล่า มันไม่มีใครทราบหรอกครับ มันเป็นความเชื่อ เพราะว่าไอ้คนที่เคลมว่าตัวเองเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย จะไปสูงกว่าการไปสวรรค์น่ะ ก็พิสูจน์ได้ พิสูจน์ในเชิงประจักษ์ไม่ได้เหมือนกันว่า ไอ้นิพพานเนี่ย ไปแล้วจะไม่ได้กลับมาเกิดอีก เพราะว่ามันเป็นความเชื่อทั้งคู่นะ สำหรับส่วนตัวเนี่ย แต่ว่าผมก็อยากจะถามเหมือนกันว่า แล้วคนที่มั่นใจว่าตัวเองไปที่สูงกว่านั้นน่ะ เอาข้อมูลหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าไอ้ความเชื่อของตัวเองน่ะถูก เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความชื่นชอบส่วนบุคคลมากกว่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเอามาขิงกันนะ เรื่องความเชื่อเนี่ย เพราะว่าต่างคนต่างเชื่อ ต่างคนต่างสอนน่ะจะดีกว่าไหม สำหรับส่วนตัวผมเนี่ย เพราะว่าข้อมูลในศาสนาที่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตุย อย่างเช่นศาสนาพุทธเนี่ย ก็หาข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์ไม่ได้นะครับ ว่าการมีอยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้านะมีจริงหรือเปล่า หรือว่าคนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่มีหลักฐานในการยืนยันว่าไอ้ความเชื่อการมีอยู่ของพระเจ้าเนี่ย มันมีจริงๆ หรือเปล่า ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถามว่าภาระการพิสูจน์ของใครมากกว่าเนี่ย ผมคิดว่าภาระการพิสูจน์ในพุทธศาสนามากกว่าเยอะครับ เช่น คุณจะพิสูจน์ยังไงว่าพรหมมีจริง คุณจะพิสูจน์ยังไงว่าจิต ที่ว่าอยู่ภายในไม่ใช่วิญญาณล่องลอย เป็นสภาวะธรรมอย่างเดียว คุณก็เอาตัวเอาไม้คุณเห็นไม่ได้เหมือนกัน หรือว่า คุณจะบอกว่านิพพานเนี่ยดับกิเลสหมดแล้วอยู่เหนือกว่าสวรรค์อยู่เหนือกว่านั้นอีก ก็ไม่มีหลักฐานนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ถ้าความจริงของ ศาสนาที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เช่นศาสนาคริสต์ ศาสนา อิสลาม ศาสนาพราหมณ์ก็ดีเนี่ย ผมว่า ถ้ามันไม่จริงเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีอ่ะ แต่ในความเชื่อของคุณน่ะ ถ้ามันไม่จริงขึ้นมาเนี่ย คุณต้องอดมื้อกินมื้อ กินวันละมื้อเนี่ย ผมถามว่าถ้าไม่จริงขึ้นมาน่ะ ใครเสียเวลามากกว่ากัน ใครช่วยสังคมในการ พัฒนาเศรษฐกิจ เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำมากมากกว่ากันก็พิจารณาเองนะครับ ผมไม่ได้แบบชี้ว่าใครผิดใครถูก แต่ว่าผมอยากจะเสนอในมุมหนึ่งให้คิดอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่า เราอย่าขิงกันดีไหม คือต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างทำของตัวเองเนี่ย ผมว่ามันจะดูงามกว่านะ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณ